ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ เดี๋ยว อาจารย์จะพาไปดูอีก แหล่งข้อมูลหนึ่งนะครับ ซึ่งคราวก่อนอาจารย์ก็ได้พาไปดูเกี่ยวกับการสืบค้นฐานข้อมูลระดับนานาชาติของ ERIC นะครับ การใช้ฐานข้อมูลไทโจนะครับในการสืบค้น บทความภาษาไทยที่ตีพิมพ์ในระดับชาตินะครับ แล้วก็การใช้เครื่องมือของ ThaiLIS ในการค้นหาและดาวน์โหลดงานวิจัยเล่มเต็มนะครับ แล้วก็ การใช้ Google Scholar นะครับ ในการสืบค้นงานวิจัย งานบทความวิชาการนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดู บทความแบบเล่มเต็ม ในฐานข้อมูลของวช.นะครับ ในฐานข้อมูลวิจัยระดับชาตินะครับ ซึ่งหลายๆคนก็สงสัยนะซึ่งงานวิจัยซึ่งฐานข้อมูลของวช.ตัวนี้มันจะรวมทั้ง ข้อมูล งานวิจัยระดับปริญญาโทปริญญาเอกด้วยนะครับ แล้วก็ ข้อมูลของนักวิจัย ที่เป็นระดับอาจารย์สอนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันซิว่า ไอ้สิ่งที่งานวิจัยที่เผยแพร่อยู่ในฐานข้อมูลของวช.เนี้ย ที่หลายๆคนอยากเห็นว่ามันสุดยอดแค่ไหนนะครับเขาทำงานวิจัยโครงสร้างผลลัพธ์เป็นยังไงเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูนะครับ ไป ลองค้นดูว่าเราจะดึงข้อมูลออกมาได้ไหมนะฮะวิธีการไม่ยากเลย เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่ หน้านี้นะฮะ เดี๋ยวอาจารย์จะซูมให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์ข้อมูลการวิจัยดิจิตอลของวช.นะครับ เข้ามาตามนี้ลิงก์นี้เลยนะครับ DRIC นะฮะก็ตัวย่อตัวนี้นะครับ Digital Research Information Center นะฮะ dric.nrct.go.th นะฮะ ก็เข้ามาตามนี้นะครับโอเค ถ้าจำลิงก์ไม่ได้ก็ <coughs> เข้าแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์เข้าให้ดู Google นะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่าฐานข้อมูล วิจัย วช.ศูนย์วิจัยแห่งชาตินี่แหละฮะ ศูนย์ข้อมูลการวิจัย นะฮะ ก็กดเข้าไปเลยลิงก์เดียวกันครับ dric.nrct โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย ในฐานข้อมูลตัวเนี้ย เวลาเราจะโหลดเราต้องสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เราจะเข้าไปโหลดแบบ ไม่ได้สมัครสมาชิกเหมือน Google Scholar ไม่ได้นะครับ วิธีการอันนี้คือผมสมัครสมาชิกผมมีอยู่แล้วนะฮะ วิธีการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เคยเข้ามาครั้งแรกนะครับ จะค้นหางานวิจัย ของวช.นะฮะที่อยู่ในฐานข้อมูลของวช.เนี่ย ทำยังไงนะครับ ก็ หาจุดล็อกอินก่อนเลยนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ มากดที่เมนูสมัครสมาชิกนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เลือกคำนำหน้าตามปกตินะครับกรอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะฮะอันนี้เป็นภาษาไทยได้เป็นภาษาไทยได้หน่วยงานที่สังกัดหน่วยงานไหนสังกัดโรงเรียนอะไรก็ใส่ลงไปนะฮะ ประเภทหน่วยงาน มีอยู่ในนี้ไหมครับเป็นสถาบันการศึกษาของรัฐหรือเปล่านะฮะหรือเป็นเอกชนหรืออื่นๆก็แล้วแต่นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือครับเลขบัตรประชาชนก็ใส่ตรงนี้นะครับ อีเมลที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็ที่อยู่ ส่วน username เนี่ยให้เรากรอกช่องนี้ครับ username ขอให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ password ด้วยนะครับที่เราจำได้นะครับ ยาวๆหน่อยสัก8ตัวอักษรนะครับก็ อย่าลืมจดไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นคนลืม password บ่อยนะฮะก็ จดหาที่จดแล้วเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับจะได้ไม่ลืมรหัสบ่อยๆนะ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ไปนะครับโอเคอันนี้คือวิธีการสมัครนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาสิ่งที่เราสมัครเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ username กับ password แล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปนะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะรูปตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เองนะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนนะ ก็ไปกดดูตรงโปรไฟล์ตรงนี้ได้อยู่นะครับแถวๆบริเวณตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็แก้ไขรูปประจำตัว ตรงนี้มันก็จะให้เราอัปโหลดรูปเข้าไปนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมีรูปก็ได้นะฮะ เอาหลักๆที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้เลยเราจะมาค้นงานวิจัยวช.กันนะฮะงานวิจัยที่อยู่ในฐานข้อมูลของสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับ โดยคร่าวๆตอนนี้เขาบอกว่ามีจำนวนทรัพยากรอยู่ 250,976 รายการนะครับมีสมาชิกทั้งสิ้น 263,745 รายการ 45 คนนะฮะ มันก็จะมีข่าวต่างๆนะครับ keyword บทความนะฮะเช่นเรื่องการนอนไม่หลับเรื่องกฎหมายเรื่องการดำรงชีวิตนะฮะ เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาอะไรมากมายนะครับ แล้วก็มีเป็นวิทยานิพนธ์ทั้งสิ้น 170,000 นะครับเป็นงานวิจัยอยู่ 76,000 นะครับ โอเคเดี๋ยวพาค้นกันเลยนะครับ สมมุติว่าอาจารย์อยากรู้ภาษาอังกฤษ ใส่ไปแบบนี้ งานที่เกี่ยวข้องกับ ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็กดค้นหาครับ โอเคมาแล้วนะฮะ ค้นหา มันก็จะขึ้นรายละเอียดมาแบบนี้นะครับ โอเค ให้เราสังเกตหลักๆตรงนี้นะครับ ตรงที่เราจะโหลด full text ได้เนี่ย มันจะต้องขึ้นว่า full text เช่นอันนี้ครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ มีคำว่า full text อันนี้เราจะสามารถโหลด full text ได้ ก็คือเล่มเต็ม อันนี้ขอทำเรื่องของการเรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษของประชาชนในพื้นที่ท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ อันนี้มีแต่ abstract นะครับอันนี้มี full text ด้วยนะฮะ กลยุทธ์การบริหารงานวิชาการโรงเรียนสองภาษาหลักสูตรอังกฤษไทยสังกัดกรุงเทพ สมมุติว่าเรา <coughs> แต่ว่านี้เป็นวิทยานิพนธ์นะฮะ เป็นวิทยานิพนธ์ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้รายงานการวิจัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ ที่มันไม่ใช่วิทยานิพนธ์นะ มันก็เป็นวิจัยส่วนใหญ่จะเป็นของระดับอาจารย์นะครับ ที่สอนอยู่ตามมหาลัยต่างๆ ที่ต้องทำวิจัยนะครับ ลองกดเข้าไปดูก็ได้นะครับ ตรงนี้รายงานการวิจัย นี่เขาทำเรื่องอะไรครับ กลยุทธ์ การสร้างแรงจูงใจเพื่อการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษของคนขับรถแท็กซี่ นะฮะเราก็กดดูเพิ่มเติม นี่ฮะ ตีพิมพ์เมื่อปี 2561 นะฮะ เราดาวน์โหลด Full Text เราก็กดตรงนี้นะฮะ Full Text ตึ๊บเข้าไป ดาวน์โหลด PDF จากนั้นเราก็ใส่ captcha ลงไปหน่อยครับ ตามรูปนี้เลยนะฮะ K4 เดี๋ยวรูปมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไร K41YG ตรวจสอบความปลอดภัยว่าเราไม่ใช่บอทนะฮะ ใส่ถูกไหมครับเนี่ยถูกอยู่เนาะ กดยืนยันเข้าไป เลือกใช้ อันไหนก็ได้นะครับผมเลือกเป็นวิชาการแล้วกัน แล้วก็ตกลง เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเล่มเต็มมาให้เราโหลด แล้วก็กดโหลดมาเลย นี่โหลดลงมาแล้ว เห็นไหมฮะ เปิดดูสักหน่อย นี่รายงานฉบับสมบูรณ์นะฮะ โอเค เนี่ยผู้จัดทำมีใครครับคณะผู้วิจัยเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์กันทั้งนั้นเลยนะฮะก็แสดงว่ารายงานงานวิจัยเล่มนี้เป็นงานวิจัยของอาจารย์นะฮะ เราก็ไปดูกันสักหน่อยนะครับว่า มีเรื่องราวอะไรบ้าง อันนี้ผมดูให้ดูผ่านๆแล้วกันนะฮะเพราะว่ามาบอกวิธีเฉยๆว่าเราจะค้นได้ยังไงนะฮะ ดูไปผ่านๆแล้วกัน ดูแบบเร็วๆนะ ไม่อ่าน ดูแบบเร็วๆเห็นภาพอะไรแวบๆอ๋อโอเค โอเคอ๋อ มีอะไรด้วยนะฮะ โอเค องค์ประกอบเชิงยืนยันทัศนคตินะฮะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ เราไปดู อย่างอื่นนะฮะอีกนิดนึงมันเป็นเทคนิคการค้นนะฮะ สมมุติว่าเรา search เมื่อกี้ผม search คำว่าภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเราจะดูเฉพาะเล่มเต็มอย่างเดียวเนี่ยที่มันมีคำว่า full text อย่างเดียวเนี่ยทำยังไงนะให้เรากดตรงนี้นะฮะ ค้นหาข้อความแบบเต็ม ขึ้นไหมฮะ ไม่มานะฮะ จุดกดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ล้างก่อน ภาษาอังกฤษ ไม่มานะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันมีอยู่แถวๆนี้แหละฮะ การที่มันเลือกตัวเล่มเต็มนะฮะ ตอนนี้หาไม่เจอนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เราสมมติว่าเราค้นมาอย่างนี้แล้ว สมมติว่าเราอยากได้ปีนะครับ เอาเฉพาะที่เป็นปีปัจจุบันเลยแล้วกันนะฮะ 2022 หรือ 2565 นะฮะ เราก็มาเช็คตรงนี้ครับ ปีที่เผยแพร่เอาปี 2564 มันจะบอกย่อๆครับว่ามี 2 เล่มนะครับ ปี 63 เอาด้วย เอา 2 ปีย้อนหลังแล้วกันนะ 64 กับ 63 นะฮะ 2 เล่ม และนี้ 11 เล่มนะครับ โอเค แล้วก็เลือกตัวนี้เลยครับ กรองตามที่เลือก ดูก่อนนะ 11 บวก 2 เป็น 13 นะฮะ จะต้องได้ทั้งหมด 13 เล่มนะฮะ ถ้าเราเลือกตามที่เรากรองนะฮะ กรองมาให้แล้วนะครับ โอเค อันนี้ขึ้นมาถูกต้องนะครับ 13 เล่ม 13 ผลลัพธ์นะฮะ เป็น full text เป็น full text โอเค ถ้าเป็น full text แบบนี้ก็คือโหลดได้เลยนะครับ เรามาดูกันว่าในปี 2064 2564 กับ 2563 เนี่ย และใช้ keyword ภาษาอังกฤษเนี้ย เขาจะดูเป็นตัวอย่างนะ ดูเป็นแรงบันดาลใจได้นะฮะว่า โอเค มันน่าจะออกมาเป็นทิศทางไหนนะครับ อันนี้ทำเรื่องของอะไรครับ การพัฒนาความรู้ด้านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยวิธีการสอนแบบตอบสนองนะครับ การอ่านเพื่อความเข้าใจเรียนรู้แบบผสมผสาน เป็นอันนี้เป็นวิทยานิพนธ์นะฮะ ลองโหลดมาดูไหม สักอันหนึ่งเนาะ วิทยานิพนธ์ ลองดูสักอันหนึ่งก็ได้ แล้วก็กดโหลดลงมานะฮะ มีผู้แต่งนะครับ ถ้าเราสมมติว่าเราจะเอาเล่มนี้ไปอ้างอิงนี่เขาทำไว้ให้แล้วเห็นไหมฮะ ABA เห็นไหมฮะ นี่รุ่งฤดีบุญสอน 2563 ครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์เองครับ หน้าที่เราคือ Copy อย่างเดียวครับ จบ แล้วก็ไม่แตกด้วยนะฮะ ตัวหนังสือไม่แตก Copy ไปครับ แปะไว้ก่อน แบบนี้ฮะ เขาทำให้เราหมดแล้วนะฮะ อ่ะ ไปดูต่อครับ เราจะโหลดใช่ไหม Full Text เหมือนเดิมใส่ครับ MSG KH ยืนยันไป วิชาการตกลง โอ้ มาทุก chapter เลยนะฮะ ซอยย่อยมาเลยนะฮะ อ่ะ โอเค ถ้าสมมุติว่าเราจะคลิกดาวน์โหลดทีละอันเนี่ยก็จะเสียเวลานะ เราดาวน์โหลดแบบ zip ไฟล์ ตัวนี้เลยนะครับ เราจะลองให้มัน zip มา นี่มาแล้วครับเป็นไฟล์ zip แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแตกไฟล์ออกมาดูนะฮะ โอเค ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ โอเค แล้วเราก็แตกไฟล์ extract all ปิ้ง โอเค มาแล้วนะฮะ นี่เล่มเต็มแบบมีทุก chapter เลยเห็นไหมครับ มีตั้งแต่ cover เลยนะเนี่ยปก โอเค ชอบไหม อันนี้ชอบไหมนะฮะ บทหนึ่งขอดูบทห้าหน่อยแล้วกันบทสรุปนะฮะ ขออ่านบทห้าสักเล็กน้อยนะฮะ อันนี้บทห้าเหรอทำไมมันเหมือนบทหนึ่งจัง หรือว่าเราดูผิดไฟล์นะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง chapter 5นะฮะ โอเค ผมเดี๋ยวมันคลิกมาแล้วดูผิดไฟล์นะฮะ สรุป โอเค สรุปแล้วข้อเสนอแนะถูกต้องนะฮะ อภิปรายผล โอเคนะฮะ อันนี้ไป ศึกษาดูเองนะ วิธีการโหลดเนี่ยเราก็จะโหลดได้เล่มเต็มแบบนี้เลยนะฮะ ง่ายไหม ง่ายเนาะก็ถือว่าเป็นอีก แหล่งข้อมูลหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้ในการค้นหา นะครับ วิทยานิพนธ์เล่มเต็มนะครับ หรืองานวิจัยต่างๆ ที่เราอยากรู้จากศูนย์ข้อมูลการวิจัยดิจิทัลวชนะครับ จากฐานข้อมูลวช ก็จะมีงานวิจัยหลาย ๆ แบบครับ บางอันก็ลึกๆนะบางอันก็เน้นเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านนะเอาไปใช้สร้างประโยชน์ได้มีเยอะครับ เราก็ ค่อยๆเลือก ค่อยๆโหลดในงานใน field ที่เราสนใจนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับการค้นหางานวิจัยสำหรับใครที่กำลังทำวิจัยทำ วิทยานิพนธ์สารนิพนธ์ก็ใช้ ฐานข้อมูลของศูนย์การวิจัยดิจิทัลวชได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ แต่ว่าต้องสมัครสมาชิกนะครับ สวัสดีครับ แล้วเป็นสมาชิกสมัครฟรีนะฮะไม่เสียเงินนะครับ